เขาจะทวงพัทยาคืนมาเป็นของทุกคนอ้าวตกลงพัทยามันไม่ใช่ของเราหรือมันเป็นของใครนะฮะ เขาก็เปิดโครงการของเขาทวงคืนพัทยาทวงคืนพัทยาอ่ะจะทวงไม่ทวงไม่รู้แต่ปรากฏเฮ้ยพอลงมางี้ปั๊บน้องลูกกบก็เห็นเหมือนกันเฮ้ยมันทวงคืนพัทยาเว้ยเฮ้ยทวงเชี่ยอะไร ไม่ต้องทวงคืนพัทยาพัทยาเป็นของทุกคนอยู่แล้วใครเลือกตั้งได้ก็เอาไปนะฮะนายกเมืองพัทยาใครดีใครได้ประชาชนเขาเลือก ไม่ต้องทวงคืนพัทยาไม่ต้องทวงเชี่ยอะไรเลยมันต้องทวงการบุกรุกป่าสงวนของอีสมพวย นะแถมให้ด้วยทวงคืนเมเดเมเดทวงคืนวัคซีน วี ไอ พี ทวงคืนสินบนยี่สิบล้านทวงคืนคดีเอาเรือไปจดที่เกาะคุกเกาะตารางหนีภาษีโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ปรากฏว่าเดอะแมลงตาดีก็ช่วยกันทวงทวงกันใหญ่ เขาพาดหัวมาว่าทวงพัทยาจะทวงก็ทวงไปแต่คนถามมาหลายตลบแล้วว่าเฮ้ย ทวงคืนผืนป่าทวงคืนผืนป่าทวงคืนป่าสงวนทวงคืนป่าสงวนเดอะแมลงตาดีบอกโอ๊ยตายแล้วทวงคืนพัทยาเหรอ ถึงกับสะดุ้งชาวเน็ตทวงถามคืนเหมือนกันทวงคืนป่าธนาทวยกรวยกุดโอ้ยนี่นะเห็นไหมในคอมเมนต์ของคนเนี่ย พอเขาจะทวงคืนพัทยาเรื่องมึงนะคนบอกทวงคืนป่าด้วยนะไอ้ทอน จะมาทวงมาทวงอะไรเป็นเจ้าของพัทยาแล้วไงเวน ทวงพื้นที่ป่าให้ด้วยเงียบเงียบไอ้ลิเกไอ้ลิเกเชเอิงเงยเนี่ย มันไม่ตอบหรอกไอ้เนี่ยนะบ้าใบเป็นใยบัวจำไม่ได้จำไม่ได้นี่เดี๋ยวแมลงตาดีบอกว่าโอ้โหถึงกับสะดุ้งธนาทวยกรวยกุดทวงคืนพัทยา เจอชาวเน็ตต่อกลับหนึ่งในนั้นคือน้องลูกกบด้วยแหละอีกท่านหนึ่งทวงมานานแล้วดรสุพนัทอภิญญาณอีกท่านหนึ่งอาจารย์เอ็ดดี้อัสดางยมนาคทวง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 นี่ บอกว่าอย่างงี้ ทวงคืนป่าด้วยนะไอ้ธนาทุยไอ้ทอนดอนกระโทกนายกกองขยะสิมุงเอ้ยไอ้ทอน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 คนพัทยาเหรอด้วยต่อท้ายว่าแฮชแท็กทวงคืนป่าสงวนทวงคืนป่าสงวนนี่คนไปทำนะ เขาพูดถึงทวงคืนพัทยาใช่ไหมเมื่อกี้ขึ้นมาแล้ว คนไปเขียนทับมาเลยเฮ้ยมันไม่ได้ทวงพัทยามันทวงคืนผืนป่า <laughs> ขำมากนะผมนั่งดูเออไอ้นี่แต่มันก็หน้าด้านไปนะไม่ตอบเงียบทวงคืนผืนป่าทวงคืนผืนป่างั้นวันนี้นะเขียนอะไรก็ได้ทวงคืนผืนป่าทวงคืนป่าสงวนอยากทวงอะไรทวงเลยนะ เพราะว่าทวงกันมานานแล้วจะเห็นว่าผมอ่านข่าวเนี่ยดรสุพนัทอภิญญาเนี่ยท่านหนึ่งอะใครทวงอะไรไม่รู้ละท่านทวงตลอด ท่านเลยบอกเนี่ยเอ้ามันนัดกันนี่หว่า สิบสี่มีนาคมห้าโมงครึ่งเขาจะเปิดตัว ว่าที่ผู้สมัครนายกพัฒนาแล้วบอกว่าทวงคืนพัทยาอาจารย์ดรนิวบอกสิบสี่มีนาคมนี้ห้าโมงครึ่งเวลาเดียวกันที่เดียวกันลานจอดรถเอกชนท่าเรือแหลมบาลีไฮเราไปทวงป่าสงวนแห่งชาติกลับมาเป็นของประชาชนกันเถอะเสียงเพลงหนักแผ่นดินทวงคืนป่าสงวนแห่งชาติจะดังลั่นพัทยาคดีป่าสงวนแห่งชาติ สองพัน กว่าไร่ต้องไม่เงียบกริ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 บจากทวงคืนพัทยากลายเป็นทวงคืนผืนป่าทวงคืนป่าสงวนแห่งชาติ สองพัน กว่าไร่ของอีแม่สมพวยกรวยกดนี่ ปรากฏมีคนเอาไปทวงกันต่อผมก็ทวงใครก็ทวงเมื่อวานนี้จริงทวงกันหลายคนนะแต่เดิมแมลงตาดีเขาจับไปเป็นคู่จิ้นกันซะแล้วเนี่ยดูดิ งานนี้ธนาทวยกรวยกุดมีงบ ด็อกเตอร์นิวอาจารย์กบชวนกันทวงคืนป่าสงวนเดอะแมลงตาดีเอาประชาชนเราวันนี้ตกลง ทวงคืนป่าสงวนทวงคืนป่าสงวนและจะถามคำถามว่าตกลงนี่ ฟ้าทลายโจรโพลของเราวันนี้จะถามว่าคุณจะทวงอะไร จะทวงพัทยาหรือจะทวงป่าสงวนทวงพัทยาทวงป่าสงวนจะทวงอย่างอื่นทวงกันไปเลยวันนี้ทวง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 ส่งมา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  เดอะแมลงตาดีบอกว่าด็อกเตอร์นิวอาจารย์กบชวนกันทวงคืนป่าสงวนขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวพัทยาและไม่ทยาทั้งหลายร่วมทวงคืนแฮชแท็กป่าสงวนแห่งชาติ สองพัน กว่าไร่ สิบสี่ มีนาคมนี้ ห้าโมงครึ่งลานจอดรถเอกชนท่าเรือแหลมบาลีไฮแฮชแท็ก ทวงป่าสงวนแห่งชาติกลับมาเป็นของประชาชนแฮชแท็กเสียงเพลงหนักแผ่นดินทวงคืนป่าสงวนแห่งชาติแฮชแท็กคดีป่าสงวนแห่งชาติ สองพัน กว่าไร่ต้องไม่เงียบรวมกระทั่งถึงใน เฟซบุ๊ก ของน้องลูกกบก็ทวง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 